สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมพีใน Online Station Scoop กันอีกครั้งนะครับ ล่าสุดก็ประกาศยุติการให้บริการกันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ หลังจากที่เปิดบริการมาเป็นระยะเวลาถึง เก้า ปีเลยทีเดียวกับเกม DragonNest เกม Action MMORPG ที่หลายคนครับน่าจะมีความทรงจำต่างๆ มากมายเกี่ยวกับเกมนี้ หรือน่าจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้าง และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่เพิ่งผ่านมานี้นะฮะ ทางทีมงานของเกม DragonNest ก็ประกาศยุติการให้บริการเกมนี้ในประเทศไทย หลังจากที่สิ้นสุดสัญญากับทางผู้พัฒนา Identity Games อย่างเป็นทางการ นับตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ เป็นต้นไปนี้นะครับ แต่ว่าใครที่ยังอยากจะเล่นอยู่ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะเกม DragonNest นี้จะเปิดให้บริการใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ Southeast Asia ซึ่งทางทีมงาน Identity Games นั้นก็มีกิจกรรมสุดพิเศษที่มอบให้แก่ผู้เล่นใหม่ที่สมัคร ไอ ดี ใหม่ ใครที่สนใจก็ไปเล่นกันได้ใน Dragon Nest Serve Southeast Asia นี้เลยครับ สำหรับรายละเอียดกำหนดการยุติการให้บริการต่างๆ ก็จะมีดังต่อไปนี้ครับ โดยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ตัวเกมจะปิดระบบการเติมเงินทั้งหมดและปิดการใช้งาน Item Shop สำหรับใครที่ยังมี Cash Point เหลือ ทางทีมงานก็ขอความกรุณาใช้ให้หมดก่อนถึงวันยุติการให้บริการในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยนะครับ ต่อมาในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมงานจะเปิดลงทะเบียนรับคูปองโค้ดพิเศษ Thailand Only และไอเทมอีกมากมายเพื่อนำไปใช้ในเซิร์ฟเวอร์ Southeast Asia จำกัดเพียง หนึ่งหมื่น ท่านแรกเท่านั้น ยังไงในส่วนนี้สามารถไปดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของตัวเกมกันเลย และในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีก็จะเป็นวันที่เกม DragonNest ปิดระบบเกมทั้งหมดรวมถึงช่องทางการให้บริการทาง Live Chat Inbox Page และช่องทางแจ้งปัญหาหน้าเว็บไซต์นั่นเองครับ แต่ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบแปด นาฬิกาทางทีมงาน DragonNest ก็ขอเชิญชวนผู้เล่นทุกท่านร่วมเก็บภาพความประทับใจภายในเกมร่วมกันเป็นครั้งสุดท้ายณเมืองเซนต์เฮเว่น Channel หนึ่งนะฮะ ใครที่อยากไปเก็บภาพความประทับใจกับเหล่าทีมงาน ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมสุดท้ายในครั้งนี้กันได้เลยฮะ ซึ่งสำหรับเกม DragonNest นี้นะครับ ใครที่ยังไม่รู้จักต้องบอกเลยว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกม Action MMORPG ที่ฮิตเป็นอย่างมากในช่วงเวลานั้น เนื่องด้วยภาพของเกมนี้ครับ เป็นแบบ ทรี ดี มุมมอง สามร้อยหกสิบ องศา ที่ต้องบอกเลยครับว่าค่อนข้างแปลกใหม่เลยทีเดียวครับในช่วงนั้น โดยเรื่องราวของเกมก็จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละอาชีพที่เลือก นอกจากนี้ ระบบ พี วี พี ของเกมนี้นะฮะ ต้องบอกเลยครับว่าค่อนข้างทำออกมาได้ดี และทำให้ผู้เล่นติดหนึบกันไปแล้วหลายคน ซึ่งความพิเศษของระบบ พี วี พี เกมนี้ ผู้เล่นที่เลเวลน้อย แต่มีทักษะการเล่นสูง ก็สามารถเอาชนะผู้เล่นที่มีเลเวลมากกว่าได้ นอกจากนี้ฮะ เกม DragonNest ก็ได้มีการจัดแข่งขันให้ผู้เล่นมาดวลฝีมือกันอยู่บ่อยครั้งอีกด้วย ก็ประมาณนี้นะครับกับข่าวการปิดตัวลงของเกม Action MMORPG ที่น่าจะอยู่ในความทรงจำของใครหลายคนอย่าง DragonNest ใครมีประสบการณ์อะไรบ้างเกี่ยวกับเกมเกมนี้ หรือใครที่เคยฟอร์มทีมลงแข่งรายการไหนมาบ้าง ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกับพวกเราเอาไว้ได้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถึงแม้ว่าสิทธิ์ในการให้บริการเกมในไทยจะสิ้นสุด แต่ก็ยังมี Dragon Nest Server Southeast Asia ให้ได้เล่นกันอยู่ ใครที่สนใจก็สามารถไปสมัคร ไอ ดี ใหม่กันได้แล้ววันนี้ วันนี้ก็หมดเวลาของผมใน Online Station Scoop ลงแล้ว คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ